สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ ในคลิปนี้จะมาพา พี่ๆอนุบาลเนื้อเยื่อ ตัวเนื้อเยื่อที่เรานำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นบุษราคำเจ้าตัวเนื้อเยื่อเนี่ยก็จะถูกอยู่ในกระป๋องมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้กันก่อน อุปกรณ์อันแรกก็คือปากคีบหรือฟอเซป สำหรับใครที่ตัวใหญ่มือใหญ่ไม่ถนัดจับ ของชิ้นเล็กๆนะ แล้วก็จะเป็นกะละมัง2ใบ ตะกร้ากระจาดหรือถาดอะไรก็ตามแต่ที่มีรูสำหรับระบายน้ำได้ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวสเฟกน้ำมอสที่เราทำการแช่น้ำ ระยะเวลาพอสมควรที่ให้ตัวสเฟกน้ำมอสเนี่ยอุ้มน้ำเบตาดีนเนี่ยเราจะเอาเขามาใช้ในการช่วยฆ่าเชื้อ เดี๋ยวเราเริ่มวิธีการอนุบาลกันเลย กะละมังที่เราเตรียมมาทั้ง2ใบนี้เดี๋ยวเราจะทำการใส่น้ำลงไป น้ำที่เรานำมา ใช้เนี่ยก็คือน้ำประปาทั่วๆไปเลย เปิดจากก๊อก เปิดจากสายยาง แล้วก็นำมาใช้ได้เลย ในกะละมังใบแรก เราจะใส่น้ำให้มีปริมาณมากกว่ากะละมังใบที่2หลังจากนั้นเราจะนำเจ้าตัวเบตาดีนที่เราเตรียมไว้ หยดลงไปในกะละมังใบที่2จำนวน 2-3 หยด แล้วเราก็จะทำการคน เจ้าตัวยาเบตาดีนของเราเนี่ย ยาเบตาดีนเนี่ยก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วๆไป เป็นยาสำหรับช่วยในการล้างแผลนั่นเองนะ คนยาเบตาดีนให้ละลายไปกับน้ำเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาจัดการกับเจ้าตัวเนื้อเยื่อบุษราคำกันเลย วิธีการอนุบาลเนื้อเยื่อที่อยู่ในคลิปนี้สามารถนำไปใช้อนุบาลเนื้อเยื่อกับ ไม้หลายๆชนิด ก็สามารถนำไปใช้ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ ที่สวนก็จะใช้วิธีเดียวกันทั้งหมดเลย เนื้อเยื่อตอนนี้ก็มีราคาถูกแล้วก็หาซื้อง่ายเหมาะสำหรับพี่ๆมือใหม่ที่อยากจะทดลอง นำมาปลูกเลี้ยงกันดู ใส่ถุงมือแล้วก็ จะแกะยากนิดนึง เพราะว่าติดกับ ตัวสกอตเทป เดี๋ยวเราทำการถอดถุงมือออกก่อน ที่ใส่ถุงมือเพราะว่า มือมันเลอะยางกล้วยนะพี่ๆ มันก็เลยจะ เป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ถนัดก็ ไม่เป็นไรแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการแกะ เจ้าตัวกระปุกเนื้อเยื่อ บุษราคำของเราออกมาทั้งสองกระปุกเลย เรียบร้อยก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าบางคนที่ส่งมาเนี่ยก็จะใส่โฟมอัดเข้ามาให้เราแบบนี้เพื่อป้องกันการโคลงเคงของเจ้าตัวเนื้อเยื่อนะพี่ๆ หลังจากนั้นเราก็จะทำการนำเนื้อเยื่อออกมาจากกระปุก จะใช้โดยวิธีการใช้มือดึงออกมา หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดมือของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่ก็สามารถใช้ ปากคีบเนี่ย ช่วยดึงช่วยพยุง เนื้อเยื่อของเราออกมาจากกระปุกได้ หลังจากที่นำออกมาเนี่ยก็จะมีลักษณะนี้ที่ ตัวเนื้อเยื่อของเราเนี่ยติดมากับวุ้นแล้วก็กับโฟม และเราก็จะนำเจ้าก้อนๆนี้นะพี่ๆไปล้างในกระมังเพื่อที่จะทำการล้างวุ้นที่ติดมาออกไปให้หมด ในขั้นตอนนี้เราจะทำด้วยความระมัดระวังแล้วก็ทำด้วยความเบามือ เราจะใช้มือของเราเนี่ยลูบๆบริเวณรากที่จะมีเนื้อ เจ้าตัววุ้นติดมากับรากของเรา จะใช้มือลูบเบาๆถ้ามันรู้สึกว่ามันยังมีวุ้นๆติดอยู่กับรากนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ว่า เราจะเอาตัวก้อนที่เป็นเนื้อวุ้นเลยเนี่ยออกไปให้หมด เราจะใช้มือลูบแล้วก็ใช้ เป็นการแกว่งๆน้ำช่วย ถ้าเราทำด้วย ลูบๆแรงๆ หรือว่าดึงแรงๆถูแรงๆเนี่ย มันก็จะทำให้รากของเราเนี่ยเกิดความเสียหายช้ำได้ เราจะใช้เพียงแค่ ใช้มือลูบเบาๆแล้วก็แกว่ง หลังจากล้างน้ำที่1เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัว ย้ายลงในกระมังที่2น้ำที่2ได้เลย แกว่งๆน้ำลูบรากแล้วก็ นำใส่กระมังที่2 ในกะละมังนี้ที่เราได้ทำการหยดเบตาดีนลงไป อันนี้จะเป็นกกในพี่ๆที่บอกให้พี่ๆเมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าเป็นพี่ๆมือใหม่เนี่ยแนะนำให้เลือกที่เป็น งานที่เป็นต้นๆแบบนี้จะสามารถทำให้เรา เลี้ยงง่ายกว่าโตง่ายกว่านะพี่ๆงานกอเนี่ยสำหรับ บางท่านเนี่ยก็จะชอบนะ เพราะว่า1กอเนี่ยมันก็จะให้ ต้นที่เป็นจำนวนเยอะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยแนะนำให้เลือกอนุบาลที่เป็นต้นแบบนี้ที่มองเห็นว่าเป็นต้นแบบนี้ก่อน เพื่อที่จะทำได้ง่ายแล้วก็มันจะทำให้เรามีกำลังใจในการทำถ้าเราทำจนชินมือถนัดมือแล้วเราก็ขยับไปเป็นงานกอ เพราะว่างานกอเนี่ยมันจะได้จำนวนต้นที่มันมาก ราคาก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากนะพี่ๆเราจะใช้มือดึงใบล่างๆที่เป็นใบเหลืองๆใบเล็กๆที่อยู่ช่วงบริเวณโคนบริเวณรากออกให้หมด ดึงออกไปได้เลยนะพี่ๆ เรียบร้อยแล้วเราจะ เตรียมตะกร้ากระจาดหรือว่าถาดที่มีรูสำหรับระบายน้ำด้านล่างเนี่ย เพื่อนำมาอนุบาลขั้นต่อไปกันเลย ที่เตรียมตะกร้ามาเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการนำสเฟกน้ำมอสที่เราได้เตรียมแช่น้ำเอาไว้เนี่ยใส่ลงไปในตะกร้ากระจาดถาดที่เราเตรียมไว้นะพี่ๆ วางเกลี่ยให้ทั่วตะกร้าของเรา เราจะใช้สเฟกน้ำมอสเนี่ยที่มีความ หนาระดับหนึ่งแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องหนามากเพราะว่ามันเปลืองนั่นเอง เราก็จะ วางแต่ก็ไม่บางมากเพราะว่าเราจะต้องใช้เจ้าตัวมอสเนี่ยรองรับรากของเรา ด้านล่าง เรียบร้อย ใส่มอสจนเต็มกระจาดของเราแล้วนะพี่ๆเราก็จะ ทำการนำเนื้อเยื่อที่เราได้ล้างวุ้น ทั้งสองน้ำออกไปเรียบร้อยแล้วนำมาลงอนุบาลหรือนำมาลงปลูกในมอสของเรานั่นเอง มอสเนี่ยเราสามารถถ้าท่านใดกลัวนะสามารถ ผสมกับ เพอร์ไลท์ที่ล้างน้ำแล้วก็ได้เพื่อช่วยในเรื่องความโปร่ง แต่ว่าถ้าไม่มี ก็สามารถใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน ถ้าสำหรับใครที่ไม่ถนัดนะ ก็จะใช้เป็นปากคีบในการช่วยคีบต้นอ่อนเล็กๆของเรา เพื่อที่จะมาทำการจับตั้งแล้วก็ยัดลงไปในมอส ขั้นตอนนี้ก็คือการแหวกมอสนิดนึง แล้วก็ยัดต้นลงไป แบบนี้ แล้วเราก็จะใช้ตัวสเปกนัมมอสเนี่ย ช่วยดันบริเวณโคน หรือว่าโปะรากที่ยังลงไปไม่ดีพอนะพี่ๆ โปะให้บริเวณรากทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้มอสของเราที่เตรียมไว้ ยัดลงไปในรู แล้วก็จะใช้มอส โปะราก ก็จะได้ลักษณะนี้ เนื่องจากเจ้าตัวเนื้อเยื่อของเราเนี่ย มีขนาดเล็กแล้วก็ มีความ บอบบางนิดหนึ่งพี่ๆเราต้องทำแต่ละขั้นตอนเนี่ยด้วยความเบามือ แต่ว่าถ้าทำบ่อยๆเนี่ยก็จะเริ่มชินไปเอง แหวกมอส ยัดลงไป ก็เอามอสโปะราก ทำเหมือนเดิมแบบนี้ ทุกต้นจนกว่า จะครบนะพี่ๆ ต้นเล็กๆแบบนี้แล้วก็วาง แปะไว้บนมอสได้เลย ยัดลงไปได้เลย เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ เนื้อเยื่อทั้งหมดที่เราทำการล้างเรียบร้อย ครบแล้วทุกต้นก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย ปลูกลงมอสเสร็จเรียบร้อยเราจะนำต้นไม้ที่เราปลูกในวันนี้ใส่ลงไปในตู้อบหรือกล่องอบที่เรามีนะพี่ๆ อันนี้จะเป็นต้นเนื้อเยื่อที่เราได้ทำการอนุบาลไว้และเปลี่ยนลงวัสดุปลูกอันใหม่ของเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไม้ที่เราปลูกในวันนี้ใส่ลงไปในกล่องอบ แล้วก็จะรอให้ไม้ตั้งตัวระยะเวลาประมาณ 1-2 อาทิตย์ ก็จะเริ่มทำการดูว่าไม้ของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี ถ้าเติบโตดีเติบโตไวก็จะมีใบใหม่แล้วก็จะตั้งตัวแบบนี้ จะเห็นว่าในถาดนี้ที่เราได้ทำการปลูกไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยไม้เริ่มตั้งตัวแล้วก็บางต้นเนี่ยสามารถแยกลงวัสดุปลูกได้แล้ว เรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการอนุบาลเนื้อเยื่อแบบง่ายๆนะพี่ๆไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า